ประเทศไทยนำท่านผู้ชมมาที่ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งเทศบาลนครนครปฐมนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์ลีกครับ ที่ได้คะแนนที่ได้เอามารวมกันทั้งหมดครับ เสิร์ฟของนารีรัตน์ยกบอลแรกมาหัวเสา คะแนนแรกมาแล้วครับบุญสิตาชูศูนย์ครับ อำเภอนี้อายุ 18 ปีนะครับ 175 จากกาญจนบุรี ชันเสิร์ฟมานารารัตน์ต้องช่วยนารารัตน์ครับห่างตะข่ายไปนิดนึงแก้ไขโอ้โหแต่ดีมากครับ โอ้โหบอลแก้ไขของนารารัตน์ วันขายวันเกิดด้วยนะครับสำหรับน้องเปียโน ยกมา เคาะลูกนี้ทิตยายังได้อยู่ครับ3 เมตรของบุญสิตาเคาะเบาๆพิมพ์ชนก นารีรัตน์ผลักข้ามมาเซฟบล็อกมาได้ โค้งหลังเบาๆครับ พีบอลมาพิมพ์ชนก ไหลยาวๆอมรดาเรียบร้อยครับ อมรดาเลิศสว่างวิ่งหลอกอยู่ 2-3 ครั้งแล้วครับ เล่นในโปรชาเลนจ์ลีกต่อครับ บอลแรกของทาง Energy ศรีสะเกษมัชชิมาฉลับบล็อกออก มัชชิมาแสวงผลก็ เสิร์ฟมา โยกหัวเสานารรัตน์เคาะลงบ้างเหมือนกันยังลองได้ครับผู้ตัดสินไม่เป่าตีข้ามมาก่อนปิยวัน เล่นจังหวะ2ก็ยังได้อยู่ครับนครินทร์พร บุญสิตาจาก3 เมตร ไหลยาวๆอาทิตยา ปิยวันติดบล็อกอลิสลาแล้วลงครับ ต้องชื่นชมครับความพยายามของเอเนจีศรีเกษในคะแนน เสิร์ฟครับอาทิตยา ยังเป็น set point อยู่นะครับ เบญจวรรณ นครินทร์พรตีสลับบล็อกแล้วเป็นแต้มครับ ก็ในเซตแรกครับ กาญจนบุรีพาวเวอร์จะอยู่ทางขวามือท่านผู้ชมครับในเสื้อแดงน้ำเงิน เสิร์ฟมาครับปิยวันพุทธรอด นะรารัตน์ที่หัวเสาตีเข้ามือของทางฝั่งของวนิสรา ดันข้ามมายังอยู่ที่พิมพ์ชนก ตีลูกนี้ครับมัชชิมา ยกมาธัญรัตน์แล้วตียังบล็อกได้ธัญรัตน์อีกครั้งหนึ่ง โอ้เปลี่ยนผู้เล่นหลายคนทีเดียวครับทางฝั่งของกาญจนบุรีในเซตนี้ ตียาวๆอย่างปิยวันพุทธรอด อมรดา โอ้โห ยังเหลือแกนหลักก็เป็นอมรดาครับที่ลง นะรารัตน์เสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดีกันออกวัน ฟรีบอลมาก่อนครับดวงธิดา โยกหัวเสาพิมพ์ชนกบิดเข้ามาด้านใน ธัญรัตน์ยกคืนมาลูกนี้ครับพัชราพร เสิร์ฟมัชชิมาแสวงผล บอลแรกของดวงธิดาแล้วสั้นหลังครับแหมสูงไม่พอ ดึงกลับมาก่อนพิมพ์ชนกเคาะเบาๆยืดมาได้ครับปิยวัน ใครไม่เล่นเขาเล่นกับปิยวัน เอื้อมเล่นทุกอย่างแล้วบอลเร็วติดบล็อกของปิยวันเนี่ยครับสุดท้ายทำคะแนนให้ทีมจนได้ครับปิยวันพุทธรอด จิตทิพย์สมจิตครับ19 ปี174เสิร์ฟให้กับทางศรีสะเกษ บอลแรกกระดกวันสวยแล้วยกสั้นหลังเลยไปนิดนึงยังได้ไหม ฟรีบอลข้ามมาก่อนครับอภิญญา ยกหัวเสาลูกนี้ติดบล็อกพัชราพรแต่เป็นบล็อกออกครับ 15-20 ออนปริยาเสิร์ฟดี บอลแรกกระดกวันสวยแล้วยก ต่ำไปนิดนึงครับหัวเสา ยกมาให้อภิญญา ยังได้อยู่กระดกวัน3 เมตรพัชราพร อภิญญาให้กับมัชชิมาติดบล็อกยังรองได้ครับนารีรัตน์ อภิญญาอีกครั้งหนึ่งตีก็ติดบล็อกอีกครับ น้ำพึ่งครับ น้ำพึ่งลงไปเสิร์ฟครับหมายเลข11วัย18 ปี บอลแรก ยกมาที่อภิญญาหัวเสาตียาวๆออกไปเองครับ ก็ในเซตที่2ครับยังคงเป็นกาญจนบุรีพาวเวอร์ เสิร์ฟ under มา บอลที่อภิญญาชกก็ยังออกครับดูครับบอลมันไม่มีดวงมันก็ไม่มีดวงจริงครับ โอ้โหมัชชิมาครับลงไปเสิร์ฟ3-5บอลแรกของพัชราพรแล้ววนมาน้ำพึ่งเคาะเบาๆโอ้โหพื้นที่เหลือๆเลยครับ บอลแรกยกมาชิดตะข่ายยังดันกลับข้ามฟากมาได้ครับ วิวดา บุญสิตา ไปที่พัชราพรสลับบล็อกยังได้อยู่ที่ออนเบีย หัวเสาครับวิยุดาตีได้คะแนนครับวิยุดา รีพาวเวอร์นำ14-6 และจะเสิร์ฟโดยธัญรัตน์แสงทอง บอลแรกไม่ดีครับพิมพ์ชนก วิยุดาครับฟรีบอลข้ามมาให้กาญจนบุรี ยกขัวสาวพัชรพรติดบล็อกแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ อมรดาเสิร์ฟ ยกมาครับพิมพ์ชนกมาชิมายกหัวสาวมาอภิญญาซ้ายลงเหมือนกันครับ บล็อกหน้านี้มีบล็อกเล็กอย่างดวงธิดาครับยังพอยัดได้ครับ น้ำพึ่งเสิร์ฟครับ บอลแรกกระแทกมาครับสันสนี แล้วตีลูกนี้ฉลับอีกครั้งหนึ่งเกรงใจกันอีกแล้วครับน้ำพึ่งกับบุญสิตา พิมพ์ชนก กนกวัน เบญจวรรณยกที่ดวงธิดากดยังเซฟได้แล้วไม่มีใครเอาเลยครับโอ้โห ในเซตที่3ครับก็เป็นกาญจนบุรีพาวเวอร์ครับที่ยังคงยอดเยี่ยมครับเอาชนะเอเนจีศรีสะเกษไป 25-17 นะครับ ก็สรุปผลการแข่งขันคู่นี้ครับคู่สุดท้ายของโปรชาเลนจ์